สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยากกินซูชินะครับ เป็นเมนูที่หากินยากซะเหลือเกินในช่วงนี้นะครับ แต่ก็ไม่เกินความสามารถผมนะ ผมก็ไปได้ซูชิมา ซูชิที่ผมจะนำมากินวันนี้ก็คือ ตั้งแต่ ให้อยู่บ้านเนี่ย หาซื้ออะไรกินก็ลำบากครับ รู้สึกว่าจะมี วาซาบิ และก็เป็นซอสนะฮะ ผมกับวาซาบินี่มันเหมือนเกิดมาคู่กันเลย ขออนุญาตใช้มือนะครับ อร่อยจริงครับ เป็นไง ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ แบบนี้ต้องลุยแล้วฮะ ถือว่า ทำให้หายอยากซูชิไปได้เลย หมดแล้ว ขึ้นจมูก สะใจเลยครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับคนที่ชอบกินซูชิด้วย ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับซูชิหากินไม่ยากครับ โอ้โห วาซาบิขึ้นจมูกเลยครับซี้จ๊าดมากอยากกินมานานแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับอิ่มแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ